สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำปีของนักษัตริย์นะคะ ปีฉลูเนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ การดูดวงนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะประจำเดือนพฤษภาคมเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ โชคลาภหรือว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมอครูบาอาจารย์คุณนะ จะบอกกล่าวอะไรก็ขอให้ดึงดูดไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธินะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยนะคะ ทุกครั้งในการเปิดไพ่ของหมอ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอนะะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับปีฉลูนะคะเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักในช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะ ถ้าเกิดไพ่จะเตือนหรือย้ำอะไรก็ขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะสำหรับคนเกิดปีฉลูนักษัตริย์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ ในช่วงนี้ของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ไอเดียของคุณความคิดสร้างสรรค์นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ อาจจะบวกกับความทะเยอทะยาน ความตั้งใจ ความมุ่งมั่นนะคะ การฟันฝ่าอุปสรรคของคุณก็ได้ แต่คุณก็ต้องมีความรู้สึกว่าในเรื่องการงานอาจจะมีคนที่ไม่ชอบคอชอบใจเรา หรือว่าเจ้านายลูกน้องไม่ค่อยถูกชะตาเราเป็นเรื่องปกติในไพ่วันนี้นะคะ แต่คุณก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ เพราะบางที หมอต้องบอกเลยว่าคนเนี่ยน่ากลัวกว่าผีนะ หมอต้องพูดคำนี้เลยค่ะ บางทีไม่ต้องไปกลัวผีกลัวอะไร สิ่งที่มองไม่เห็นน่ากลัวคนดีกว่า เพราะคนเนี่ยเข้ามาในรูปแบบที่ปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ บางทีหวังให้เราช่วยเหลือธุรกิจการงาน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินภาระการเงินต่างๆ เพราะเขาไม่หยิบยืมเราแล้วสุดท้ายเขาอาจจะหักหลังแทงข้างหลังเราได้ ต้องระวังไว้ช่วงนี้นิดนึงนะคะ ธุรกิจกิจการที่ทำอยู่นะคะ ขอให้คุณตั้งมั่นมั่นใจทำนะคะ คุณจะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่มุ่งหวังในเดือนนี้ปีนี้หากใครที่มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ให้ลงมือทำเลยนะ ไม่ต้องลังเลใจนะคะ เพราะคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีผลงานในด้านใหม่ๆออกมานำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์นะคะ หรือว่าทำงานบริษัทห้างร้าน คุณอาจจะมี product โปรเจกต์อะไรออกมาใหม่ๆนะคะ ในหัวของคุณอยู่ตอนนี้ไอเดียอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพิ่มมากขึ้น ต้องระวังความกดดันความกังวลในตัวเอง ปล่อยวางตรงนี้มั่งแล้วจะดีขึ้น เพราะว่า ศัตรูมันมาในรูปแบบการทำงานนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการที่มีเพื่อนร่วมสายงานเดียวกันที่เขาทำงานลักษณะแบบเดียวกับเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครเจ๋งกว่าก็อาจจะมีคนนับถือหรือคนเขาเรียกอะไรนะเชื่อถือนะผลิตภัณฑ์สินค้าของคุณที่นำเสนอก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกการออกแบบนะคะสื่อสร้างสรรค์ผลงานต่างๆไอเดีย creator ต่างๆที่หมอบอกนะคะเนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในช่วงเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าหวาดระแวงไม่ค่อยไว้ใจนะคะหรือว่าสามีภรรยาทำดีมากเกินไปเราอาจจะคิดหรือมีความประหม่าในใจว่าเขาไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าหรือเขาไปทำอะไรลับหลังเรามาในด้านไม่ดีไหมเพราะเพราะอดีตเขาอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องของชู้สาวอะไรเงี้ยก็ตามแต่ถ้าช่วงเนี้ยเขาดีผิดปกติไม่ต้องไปคิดอะไรมากเขาอาจจะปรับปรุงตัวหรือแก้ไขตัวเองหรือเขากลัวจะเสียคุณไปจริงๆก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะลดความเครียดความกังวลตรงนี้แล้วก็มีอะไรก็หันหน้าเข้าปรับหาคุยกันแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังสนับสนุนนะคะในเรื่องความรักของคุณอยู่ทั้งคู่เนาะเพียงแต่บางทีพ่อแม่จะสอนหรือเตือนสติอะไรบางอย่างก็ได้นะคะอย่าใจร้อนพี่ผามพูดคุยกันดีๆนะคะเป็นสามีภรรยามันปรับความเข้าใจกันง่ายบางอย่างบางกรณีมันปล่อยผ่านไปบ้างอย่าไปยึดติดหรือว่าดึงพลังงานด้านที่ไม่ดีเข้ามามันก็จะมีอาการติดลบในชีวิตคู่เนาะระวังไว้นิดนึงนะคะเนาะอ่ามาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะเรื่อยๆชิวๆ อาจจะ กำลังมีความสุขกับคนที่คุยอยู่หรือความความชัดเจนในการที่คนที่เข้าหาเพราะช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่ามีโก้ในตัวเองนะคะไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายหรือหรือเขาเกิดเขาทักหาคุยก็คุยไปถ้าเกิดเขาไม่ทักถามเราก็ไม่คุยไม่โต้ไม่ตอบลักษณะประมาณนี้อารมณ์ความรู้สึกก็อาจจะสบายๆชิวๆในช่วงนี้ไม่ได้มีความวิตกกังวลมีก็ได้ไม่มีก็ได้ในเรื่องของแฟนเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้อาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษานะคะลุมตามจีบหรือขอ ไอ ดี ไอ จี นู่นนี่นั่นต่างๆนะคะหรืออาจจะไปเที่ยวแล้วจังหวะไปเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวได้มันเป็นได้หมดทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในด้านของเชิงศิลปะก็ได้ที่หมอบอกหรือการไปเที่ยวในสถานที่ที่แบบว่า มีความคลาสสิกเนาะสิ่งที่หมอพูดมันเป็นลักษณะประมาณนี้เขาอาจจะลดรสนิยมเดียวกันกับเราหรือเขาชอบความเป็นไทยก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะมีความรู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจกันหรือว่า อยากจะถามไถ่อยากจะรู้ชื่ออยากจะรู้จักมากขึ้นหรือมีการอยากจะขอความเป็นแฟนกันก็ได้นะคะเร็วๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่โสดสนิทเนาะมาดูในด้านของ สุขภาพนะคะสิ่งที่หมอเตือนนะคะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับระบบ ความดันนะคะหรือแม้กระทั่ง โรคกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะหรือบางคนบางกรณีนะคะทานอาหารนิดหน่อยท้องเสียนะคะหรือทำให้ขับถ่ายแบบว่าผิดปกติเนาะสิ่งที่หมอบอกต้องไปหาหมอรักษาดูอาการนิดนึงในช่วงนี้นะคะทานยาตามที่หมอสั่งนิดนึงบางทีโรคเก่าอาจจะวนกลับมาเป็นใหม่สิ่งที่หมอเตือนนะคะทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอบางคนบางกรณีดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำน้อยนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะมีเวลาออกกำลังกายมากๆหน่อยในช่วงนี้นะคะหมั่นกลับมาปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือว่ากระทั่งการกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรช่วงนี้อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามเราก็คือมาในรูปแบบลักษณะที่แบบ ฝันสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมองไม่เห็นอาจจะมีกลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงนำนำมาด้วยหรือว่าเขาเรียกอะไรสัมภเวสีนะคะผีที่ญาติขาดมิตรอาจจะมาขอบารมีพึ่งบุญเรานะคะคุณก็ทำบุญทำทานนะถวายสังฆทานอุทิศ ส่วนบุญกุศลเนี้ยให้ญาติเราด้วยนะคะ ตัวเราเองครอบครัวแล้วก็ให้สัมภเวสีผีญาติขาดมิตรด้วยเนาะถ้าเกิดขับรถขับลาไปไหนนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงในยวดยานพาหนะนะคะลวดยวดดมยางหรือแม้กระทั่งการโดนล็อกล้อเอ่อเขาห้ามจอดในสถานที่ขีดขวางทางจราจรอะไรเงี้ยต้องดูดีๆ แล้วก็ ตัวเองก็ให้มีสมาธินะคะ การขับขี่บางทีเจอสิ่งที่มันไม่ดีก็อย่าไปทักไปท้วงอะไรเขานะคะ ปล่อยผ่านไปเนาะสิ่งที่หมอบอก เพราะบางทีมันอาจจะมีของไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ติดตามตัวเราก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระดีๆ หรือสิ่งที่มันจะแก้ได้อย่างหนึ่งก็น้ำมนต์นะคะ เวลาไปทำบุญทำทานนำมาดื่มมาอาบได้เนาะที่หมอบอกค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง หรือบางครั้งอีกอย่างหนึ่งที่หมอจะเตือนก็คือ อย่าไปนำของแปลกของแปลกสิ่งแปลกๆที่คนเขาหยิบยื่นให้โดยที่เราไม่รู้จักมักจีก็ได้หรือแม้กระทั่งคนรู้จักนะคะบางทีมันอาจจะเป็นของอะไรที่มันเป็นอาถรรพ์หรือของที่เขาไปเอามาจากไหน อาจจะเป็นของที่แบบขโมยมาหรือของอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ ผ่านการทำพิธีที่มันไม่ดีไม่ใช่มาเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ระวังในเรื่องของการที่แบบเสน่ห์ตัณหาราคะด้วยนะคะ สิ่งที่หมอเตือนไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้เนาะอย่าไปรับหรือไปกินอะไรแปลกๆของที่เขาให้ โดยที่เราไม่รู้จักมักจีสนิทกันมากมายเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะคะ ขอให้มีแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ปีฉลูเนาะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ พ้นผ่านอุปสรรคไปนะคะร่ำรวยทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนาะขอให้เจอคู่รักคนรักที่ดีศีลเสมอกันได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ